พ้อกันตอนที่อันบ่แม่นตอน 10 โมง หากะมาแต่ธุระทุกคน ก็สิมาทำคลิปนี่แหละสู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกินแกงปลาไปกันเลย หิวข้าวแฮงๆ ไฟก็แตกคุบเทบคุบเทบอยู่ ข้างหม้อแล้วได้บัดนี้ เอาน้ำลง ใส่พอเอาโจะเอาจุ เพราะว่าแกงปลาต้องใส่หลายทุกคน กะสิมาตำแจ่วบักพริกลงไปเลย บักพริกดิบ จั่งแซ่บเขาเจ้าว่า ตำพอนั่นหยาบๆ เหยิบๆ มันก็พอดอกทุกคน แต่ว่าตำพริกแล้วก็ยังบ่ได้ใส่พริกนะ ใส่ปลาแดกก่อน เขาเจ้าว่าเฮาใส่พริกก่อนแล้ว เฮาใส่ปลาแดกนำหลังแล้วมันสิจามอันนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ว่าน่ะจั่งซั้น ก็เลยจองเฮาคือบ่เห็น โอ้ย ใส่ปลาแดกไปเลย ปลาแดกให้คักๆ ไปตักอันนั้นคุณแม่เมื่อวานนี่ มีปลาแดกปลากระเดิดนำทุกคน เอาไว้จี่กินกับตำมะขาม กับส้ม <coughs> แต่กี้แต่ก่อนเฮาเข้าป่าเข้าดง โอ้ย ห่อปลาแดกไปทุกคนเอ้ย กินกับผักถ้ามันแซ่บ กินนั่น แบบบ้านนอกหั้นนะทุกคน แซ่บกว่าเฮา หรือว่าเฮามักแบบซี้บ่ แล้วแต่ผู้มักเนาะ แซ่บ กินหยังก็แซ่บ บ้านนอกบ้านนาเฮานะ เข้าป่าเข้าดงได้หมกปลาแดกแหละเนี่ย หมกปลาแดกหั้นเนาะ ก็แซ่บ ใส่บักพริกทุกคนบัดนี้นะ เป็นบักพริกดิบ ก็สวยแน่แล้ว เพื่อเฮาทำคลิปแล้วก็ประมาณพุ้นละ เพื่อตัดต่อ เพื่ออันอัปโหลดก็ประมาณเที่ยงทุกคน ก็สิมาใส่ส้มพอดี อันบ้านเอิ้นส้มพอดีสู่ทุกคน ใส่หน่อยก็พอดี ใส่หลายก็พอดี ส้มอันหมากกระเจี๊ยบนั่นละ น้ำกับไฟก็เดือดแน่บ่เดือดแน่เบิ่ง หม้อเฮาก็โพดแล้วทุกคน ใส่ปลาแล้วนะ อันนี้ได้ปลา ปลาถืกมอง อันอยู่ไฮ่อยู่สวนนั่นแหละ น้ำท่วมนา แขนก็ยังบ่ถนัด ยังบ่ได้ข้างนี้นะ ไฟก็ลุกแฮง ลวบ ลวบขนมือจนงอเบิด อันแกงปลานะมันผดก็คือปรุงนะทุกคน บ่ได้โดนนะ เพราะว่ามันเปื่อยเนาะ แม่เพิ่นบอกว่าห้ามผดเหิง นาตาลีก็สิมาใส่ผักหมากอึไปเลยทุกคน จะพาก่อนนะ ให้ปลาจักหน่อยก่อน ก็อันแบบนี้หน้าตาแกงปลาเฮาทุกคนก็บ่หยังมากมาย เฮาแกงแบบบ้านนอกเด้ แกงแบบลาวๆ เฮาก็จั่งซี้แหละทุกคน ก็แซ่บได้กิน ก็อิ่มท้อง เครื่องปรุงเฮาก็บ่หลายปานใด มีแต่ปลาแดกกับแป้งนัวกับชูรสเท่านั้น สองอย่างสามอย่าง ปลามันสิเปื่อยเด้เด้ เอาลงแล้วแม่ผักนะ ยอดบักอึ พางบักอึทุกคน อันนี้เฮาลอกมันออกแล้วแหละ แต่มันยังบ่ได้เด็ดตอนนั้นมันออก แขนข้างนี้ก็ย่อบ่ได้ เดไกลบ่ได้ ยังจ่องอยู่ทุกคน แกงปลาห้ามคนมันสิเปื่อยปานใดจะได้บัด ไม่คนมันก็สิทั่วเนาะ ป๊าด ถ่านกะแตก พอถ่านมันลงไป สิ้นน่ะขาดเบิดทุก ถ่านมันแตก มันถืกสะเก็ดไฟน่ะขาดเบิดสิ้นเฮานะ ขาดจงป่งจงแวงสะวอใส่ อ้า ขาดเท่ขาดว่าทุกคน สิ้นเฮาใหม่ๆ มันเฮานุ่งสิ้นใหม่มาได้มื้อนี้นะ ขาดสองฮูสามฮู โพดโพ เสียดายเด้ อันถืกสะเก็ดไฟมันลุกยืนก่อน ถ่านนี่คือปะเตะแท้ ปรุงทุกคน ปลามันบ่โดนบ่เหิงเด้อ น้ำตาลน้อยหนึ่ง สูตรของนางเอง ตัวนี้แป้งนัว เกลือสักหน่อยหนึ่ง แป้งนัว ใส่เยอะๆ เพราะว่า เปื่อยได้ปลานะทุกคน คนแฮงบ่ได้ ได้เปื่อยแล้วได้ ถ้าต้องยู่ไปยู่มาจังซี่ คนบ่ได้เด้อ มีแต่ซีมบัดนี้นะ มันก็บ่ซีมไม่จองยันนอนกลน ซีมบ่วงเอา ฮ้อนเด้ แซ่บเลยทุกคน คักๆ พอดี ที่จี้ข้าวโพดต่อทุกคน ปรุงหม้อเลย ลมพามาพัดโอ้ย ลมพัดสิน เป็นผู้ยาผู้หญิงตีนสินให้ลำตีนพรมให้ลำเกี้ยงตีนสินให้ลำเพียง จะไปลงฮื้อสู่ข้าเจ้าได้ แซ่บๆทุกคนจะไปแซ่บแท้ อันนี้แต่พูดแล้วยังไม่ได้กินเอาไว้นี่ก่อน แล้วก็ที่ซื้อมาแล้วเซน้ำเกลือคนนั้นไม่ได้กินโลโลเลลี่นะ ช่วงนี้อ้วนบ่ว่ากันเลยได้ฉีดลดความอ้วนอยู่ สู่ชีวิตทุกวัน อย่าไปนั่งเฉยๆต้องสู้ทุกคนจังได้คันเฮาบ่สู้บ่ได้นะ คือมายาวแท้ ขอโทษ คือสองอัน เบิ่งเอาผักก่อน กินไปนำเว้าไปนำจังม่วนเนาะให้กินนั่งซื่อๆมันก็บ่ บ่แม่นนั่งสมาธิ เลิศ โอ้ย แกงปลาขาวหน้าทุกคนน้ำท่วมหน้า อ้าปากแห้งไปเลยข้างกระต่ายยังยุ่มอยู่ลดลง สุดผมห่อนมันก็แซ่บไปแล้วเนาะ มาเด้อ FC ทุกคนที่ติดตามนาตาลีที่เบิ่งที่ชมนาตาลี มาเด้อมาเด้อ FC เพิ่นก็ติดตามมาตลอดเนาะ เบิ่งคู่คลิป เบิดทุกคนและผู้เบิ่งเฮาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ บ่จับชื่อก็ขอบคุณรวมที่ผู้เบิ่งผู้ชม ที่บ่ทิ้งบ่ปะเฮา แซ่บทุกคนสดร้อนๆ มื้อนี้มาแต่เฮ็ดลาวหูดำ ไปสูดไปซอย วิดว่างมาแล้วบัดนี้มีแต่แนวดีๆบัดนี้นะ มีแต่แนวดีแนวงามแล้วบัดนี้นะ ไปสูดไปซอย ที่ว่าพารถล้มรถเท้าก็วิดว่างไปแล้ว ไปสูดไปซอยออก ให้หมอเขาเจ้าสูดซอยออก หมอทางนี้แล้ว แซ่บ ใช้มือก็เนาะถุงว่า โอ้ยผมมาเห็นที่ข้าว แซ่บขนาด อีกอย่างก็ช่างทุกคน สู้เด้อ สู้คือนักเรียนสู้ ให้ชีเว้าให้เสียในก็ไปเสือไปชน สู้ทำเฮาไปได้ คือเฮานะคือนักเรียนนี่เฮาผัน อยากดีนำหมู่ หมู่ผันบ่ดีนำเฮาหั่นน่ะหมู่แบบใดหมู่ทั่วไปนั่นแหละ คนทั่วไปแม่นหมู่ว่าหมู่บัดคือสิเข้าใจผิดคนทั่วไปหั่นน่ะซื่อซะ คือเฮานี่หวังดีนำคักกับนำเขาว่าอยากเข้าหาเขา เขาผัดสุกเฮาออกว่าซั่นซะ เขาผัดปฏิเสธเฮาออก เขาผัดยู่เฮาออกหั้นนะ ยู่ทางสายตานั่นแหล้ว มีแต่ว่าสู้ทุกคนสู้ สู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพันแนว หัวปลาก็จะบัดนวดอะ ล้ม ขออนุญาตเด้อ ลมพัดน้ำแกงท่วมข้าว กินอยู่ไร่อยู่นาแบบนี้ทุกคน แซ่บได้ กินแล้วก็ง่อยเถียงลมพัดวืดๆ บ่อยากจกจันเมือนค่อยจกจันเปื้อน นัวปลาจะปะนัวแท้ กินผู้เดียวสู้ผู้เดียวคนสู้ชีวิตคนเดียว สู้ทุกวัน สู้ได้เฮาที่คือเฮาที่เพราะว่านาตาลีเป็นคนบารมีบ่มีบารมีบ่มีสีหักบ่มีสีแพงคือหมู่นะทุกคนบ่มี ไปทางใดคนผู้คนน่ะ บ่อยากมองนาตาลีนะเขาอยากปฏิเสธเฮาเฮาก็ คือจะเฮาจะเข้าหาคนนี่ สายตาฮู้แล้วสายตาปฏิเสธทางสายตา ว่าง่ายๆซะ คือว่ากินข้าวก็บ่เอิ้นหั้นนะซั่นซะแล้วก็บ่เอิ้นแล้วก็บ่ถามหั้นนะประมาณจั่งซั้น คือถือว่าถือเป็นแบบง่ายๆไปเลยนะว่าซั่นเฮาน่ะพยายามเข้าหาเขาอยู่ เขาแต่เขาน่ะพยายาม ผลักดันเราออก สุดท้ายสู้ มีหยังก็กินไปมีหยังก็กินไปมีหยังก็ว่ากันไปเพิ่นสู้สู้ สู้ชีวิตไปทุกวัน ได้กินหยังก็กินบ่ว่าหยังบ่ว่าไปบ่ว่ากัน เพื่อความอยู่รอด พ้อกันใหม่คลิปต่อไปถ้าว่าถูกอกถูกใจคลิปนี้ ก็กดติดตามนางรัวๆไว้เด้อคอมเมนต์มาหยอกนางแหน่